โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กประถมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ปอปาตากลม
สวัสดีจ้าเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการโทรทัศน์เพื่อเด็กปฐมวัย ป.ปลาตากลม มาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ พวกเราคือคุณครูและนักเรียนจากศูนย์ศิกขาวัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย สถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คุณครูแจงนะคะอ๋อแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณป.ปลาตากลมค่ะ
แหม นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน
วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ อะไรเอ่ย เหมือนเพื่อนสนิทตามเรามาติดๆแต่ตัวดำปิ๊ดปี
คิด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  อะไรนะ เหมือนเพื่อนสนิท ตามเรามาติดติด ตัวดำปิ๊ดปี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ครับ จะไปถามแม่ก่อน
คิดออกหรือยังจ๊ะเด็กๆ
ยัง
ถ้าคิดไม่ออกคุณครูแจงจะเฉลยแล้วนะคะ เพื่อนสนิทตัวดำปิดปีของเราก็คือ คุณเงาของเราไงจ๊ะ เอ๊ะ แล้วเงาพี่เฟิร์สอยู่ไหนเอ่ย
ดำดำดำปิดปี
เงาพี่เฟิร์สอยู่ไหน
ดูกี่ทีก็ดำดำดำ
ไหนไหนไหนเงาเนยอยู่ไหนครูแจงจับเงาเนยดีกว่า
มันชอบตามเราเป็นประจำ
จับเงาเฟิร์สแล้ว
ชอบทำตัวตีสนิท คิดคิดออกกันไหม ว่าอะไรคอยตามติดเรา ทุกวันตั้งแต่ตอนเช้า จนถึงเวลาเข้านอน พอแสงนั้นหมดลงไป
เรามาหาวิธีเล่นสนุกกับเงากันดีกว่า
มันก็หายไปจาก
อากาศดีๆอย่างนี้เรามาเล่นกับเพื่อนสนิทกันดีกว่า เด็กๆเอาไปหัดทำกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เอาละเด็กๆ ชูมือขึ้น เอามือไขว้กัน แล้วขยับข้อมือ ดูสิเป็นรูปอะไรคะ กางปีกออกแล้วก็โผบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R D bird B I R D bird บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่
แสงและเงาก็เป็นของเล่นให้กับเด็กๆได้ เราสามารถเล่นกับแสงและเงาได้ตลอดเวลา ทั้งเช้า สาย บ่าย เย็น ถ้าเอาแสงเงามารวมกับจังหวะและเสียงเพลง ก็จะทำให้การเล่นสนุกสนานมากขึ้น แสงเงาสอนได้ทั้งวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมชาติ สอนได้ทั้งเรื่องจินตนาการ เรื่องภาษา เรื่องจำนวน และยังช่วยให้สนุกสนานไปกับการเคลื่อนไหวตัวเองด้วยนะ เล่นกับเงาที่บ้านก็ได้ ง่ายนิดเดียว